วัาน,นัดท่นทั้งหมานทัยานท้งหมานทัหานทัำานั้เานัานท้หนะั้ทาทัานพหานัหานะัหนะัดนัดานทั้งดนัดู่นันแล้วนะคะต่อปนป้เนีั้เป็นทั้งนะ,ะัะงนัานกับหานัพท์าานพาหนะ ครั้งหนึ่งนะคะ EP 2ค่ะมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยเกเรตาเกเ,เรตาเกอิกเกออเอเรเตเอตาเกเ,เรตาวัตยุนเกเรตากาเบล เกเรตากาเบลรถกระเชา้เชาเกเรตากาเบลรถกระเชา้เชากเกเรตานะคะเป็นศัพท์ที่มีคำนี้แล้วก็คือหมายถึงรถทุกชนิดเลยนะคะเกเรตาเกบเ,เกบล K I K I G E R E T E T A kereta k e k b -E l bal kereta ke bal Rotang. kereta kuda kereta kuda k e k a i r t e t a k u k d -E, kereta kuda Rodma

รถไฟ K E A E R T A A R P I P กระตายอาปีรถไฟลอรี L O L O R I โลอรีรถบรรทุกลอรี รถบรรทุกค่ะรถบรรทุก10ล้อนะคะมอเตอร์ไซค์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  m o m o t o s i c k e l k a l มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ สัมปัน S A M S A M ซัม P A N ปันซัมปันซัมปันเรือพายเรือปะร้าหูเประร้าหูเปอ P I P เอราหายุหูเปรอะหูเรือเล็กเปรอะหูเรือเล็กนะคะราคิดราคิดแพรเอราคิทคิด รากิตถ้าอักษรมาลายูนะคะอาああ่านได้ทั้งอังยูทั้งอังกฤษเลยนะคะ L-O-R-O รกาเอเตกิทโรเกตโรเกจรวด A า O ็อโรกาเอเตกิทโรเกตโรเกจรวด T I K T I K T E X S I C T E X I T E X I T E X I C T E X I T E X I คำนี้ออกเสียงลิ้นยากหน่อย แต่ว่าพยายามออกนะคะมันเป็นคำควบกล้ำตรักตรักโตร์ตรักโต๊ดโคตรเกเตอร์ตรักโตร์ตรักโต๊ตรักลองพยายามฝึกออกทำลิ้นดูเรียนภาษาต้องทำลิ้นให้ได้นะคะตรักโตร์ อีกคันหนึ่งค่ะวันวันรถตู้ van วันรถตู้ค่ะก็สำหรับ ep 2ก็เอันนี้นะคะ thanks for watching อย่าลืมนะคะกดถูกใจกด s u b สไครต์กดกระดิ่งนะคะเพื่อคลิปอื่นๆอ,อ,อีกเยอะในช่องนะคะดายโมกาซียิ u มประหลาดีมากระซิบบันยะบันยะ